สวัสดีครับท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา วันนี้กลับมาพบกับ สรุปสั้นๆนะครับ ในหัวข้อของ Protozoa ใน phylum Mastigophora ครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็ เข้าไปสู่เรื่องหลักกันเลยนะครับ ว่า Mastigophora เนี่ยเป็น Protozoa นะครับประเภทที่มี flagellates นะครับ หรือเราเรียกเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเป็น flagellates นั่นเองครับ ก็คือเราจะเห็นว่าเราจะมี flagella นะครับอยู่ตรงปลายเซลล์อย่างนี้ โอเคครับ Mastigophora ที่สำคัญและที่ที่จะออกสอบอย่างแรกเนี่ยก็คือ Giardia lamblia หรือ Giardia duodenalis หรือว่า intestinalis ครับ คือทั้ง สามตัวนี้เหมือนกัน แต่ว่า มีชื่อแตกต่างกันเพราะว่า เพราะว่าต้องการสอบเยอะๆครับ ไม่มีอะไรมาก จุดสำคัญของเชื้อ Giardia พวกนี้นะครับก็จะไปติดอยู่ใน duodenum นะฮะ ติดอยู่ใน duodenum คราวนี้ครับสิ่งที่มีความสำคัญเกี่ยวกับ cyst แล้วก็ trophozoite นะครับ Giardia มีทั้ง cyst แล้วก็ trophozoite คือ cyst เนี่ยเราจะเห็นว่ามีอยู่ สี่ นิวเคลียสครับ แต่ trophozoite เรามีอยู่ สอง นิวเคลียสนะฮะ แล้ว trophozoite มันจะมีรูปร่างพิเศษอย่างหนึ่งก็คือเป็นรูปร่าง half pear นะครับ มันเป็นเหมือนว่าเป็น ลูกลูกแพรครับครึ่งหนึ่ง นะครับการเข้าไปติดเชื้อของ Giardia เนี่ยมันก็จะเข้าไปติดใน duodenum มันจะเข้าไปทำลาย microvilli ทำให้ digestion กับ absorption เนี่ยเสียนะฮะ เพราะฉะนั้นคนที่มีอาการคนที่ติดเชื้อ Giardia นะครับ ก็จะมี watery fatty diarrhea นะฮะ เอ่อ watery fatty diarrhea ก็คือถ่ายเหลวเป็นน้ำนะครับ แล้วก็มีสิ่งที่เรียกว่า sub steatorrhea ด้วยนะฮะ ก็คือมีไขมันนะครับ เจอไขมันลอยอยู่ในอุจจาระ สิ่งที่เป็น keyword สำคัญเกี่ยวกับ Giardia lamblia นะครับ ก็จะมี falling leaf like motility นะฮะ อันนี้ก็จะมีการเคลื่อนที่นะครับแบบแบบใบไม้ตกนะครับ ใบไม้ นะฮะ เคลื่อนที่แบบใบไม้ตกมันก็จะหมุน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 ไป คนที่มี fatty diarrhea นะฮะ fatty diarrhea ก็จะทำให้ไม่สามารถดูดซึมวิตามินที่ละลายในไขมันได้ ก็จะขาดวิตามิน A D E K แล้วก็มีอาการตามการขาดนั่นด้วยเองครับ โอเค จบ intestinal flagellates เรามาดูที่ urogenital flagellates กันครับ Trichomonas vaginalis นะฮะ อันนี้สั้นๆ ติดเชื้อใน เป็น sexual transmitted disease อย่างหนึ่งนะฮะ ติดเชื้อใน lower genital genital tract ของผู้หญิงนะครับ แล้วก็ในผู้ชายก็จะติดใน urethra แล้วก็ prostate นะฮะ ใน urethra prostate อันนี้ก็คือจะไม่ค่อยมีอาการ แต่ว่าที่จะมีอาการและที่คิดว่าน่าจะออกสอบส่วนใหญ่เนี่ย น่าจะมี female lower genital tract นะฮะ ก็จะทำให้เกิด vaginitis cervicitis แล้วก็ urethritis นะฮะ cervicitis เนี่ยมี keyword อย่างหนึ่งก็คือมีรูปร่างของ cervix คล้ายๆสตรอเบอรี่ก็คือจะเป็นแบบจุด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 สีแดงสีแดงไป คราวนี้ครับในตัวของ trophozoite ของ Trichomonas vaginalis เนี่ยเราก็จะมี flagellum ที่ออกมาจาก flagella ที่ออกมาจากตรงนี้ สี่ ตัวนะครับ มี axostyle แล้วก็มี free flagellum อีกอย่างหนึ่ง แต่ผมคิดว่ารูปร่างอันนี้ไม่ออกสอบนะครับ แต่รู้ไว้ก็ดีเหมือนกันนะฮะ การเคลื่อนที่ของมันเนี่ยก็จะเป็นเคลื่อนที่แบบ หมุนไปหมุนมานะครับ หมุนไปหมุนมา อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงเหมือนกัน อันนี้อาจจะต้องไป search ใน YouTube ดู แต่ว่าไม่น่าจะออกสอบเหมือนกัน โอเคครับ ต่อมาดูที่ hemoflagellate เป็น flagellate ที่ติดเชื้อในเลือดนะครับ เรามาดูอันแรกเลยว่า Leishmania นะฮะ Leishmania Leishmania เนี่ยเป็นเชื้อที่มี keyword สำคัญก็คือติดใน sandfly ครับ มีติดเชื้อใน ถ้าเกิดว่าในโจทย์นะส่วนใหญ่มันมันจะมีเกี่ยวกับเรื่อง ไปประเทศแถบตะวันออกกลางมาอย่างเช่นซาอุดิอาระเบียอะไรอย่างนี้ นะครับ ติดเชื้อนะครับใน sandflies นะครับ ก็คือ แมลง แมลงแถวนั้นแหละ คราวนี้ครับในสอง phase เนี่ยมันจะมีการติดเชื้อสองเอ่อมันจะในตัว Leishmania เนี่ยมันจะมีอยู่ สอง ประเภทด้วยกันนะครับ อย่างแรกคือ promastigote promastigote เนี่ยก็จะมีแบบรูปร่างเล็กๆ เรียวๆ มี มีนิวเคลียสตรงนี้นะฮะแล้วก็มี อันนี้ kinetoplast นะครับ อันนี้ไอจุดเล็กๆ ที่เล็กกว่านิวเคลียสเนี่ยมันเล็ก มันเรียกว่า kinetoplast มี flagellum นะครับหนึ่งตัวนะครับ promastigote นี้เราจะเจอในตัวของ sandflies นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยู่ในตัวคนเนี่ย เราเรียกว่า amastigote ครับ amastigote เราก็จะเห็นว่ามีนิวเคลียสมี kinetoplast แต่เราจะไม่ค่อยเห็น flagellum นะครับ อันนี้จะเป็น amastigote ที่ไปติดเชื้ออยู่ในทิชชู่นะครับของร่างกายนะครับ อันนี้ก็จะพบในคน โอเคครับ อาการของ leishmaniasis นะฮะ leishmaniasis ก็จะมีอาการตามระดับรุนแรงนะครับ ตามสเกลนี้เลยนะฮะ สเกลนี้ อันนี้ก็คือรุนแรงน้อยที่สุด อันนี้ก็คือรุนแรงมากที่สุดนะฮะ อย่างแรกเรามี cutaneous leishmaniasis นะฮะ ก็จะมีอาการ skin ulcer นะฮะ ติดเชื้อบนผิวหนังนะฮะ ก็จะมีผื่นเป็น เป็นคล้ายๆกับรู เหมือนอุกกาบาตตกนะฮะ subcutaneous subcutaneous อ่า leishmaniasis นะฮะ อันนี้ จะเป็น leishmaniasis ที่ค่อนข้างหายากนะครับ แต่จะเจอในอเมริกาใต้นะครับ ก็จะมี การติดเชื้อนะครับ มี ulcer เกิดขึ้นนะครับใน mucus layer นะครับ ใน mucosal region อย่างเช่น โพรงจมูกนะครับ อย่างเช่นปากนะครับ อย่างเช่นลำคอนะครับ ก็จะเกิด ulcer ตรงนี้ แต่ว่า subcutaneous กับ cutaneous leishmaniasis เนี่ยจะไม่เข้าไปถึงกระดูก คราวนี้ครับเรามาดูเชื้อที่รุนแรงที่สุดนะครับ visceral leishmaniasis นะครับ หรือเราเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า kala azar นะฮะ kala azar อันนี้เนี่ยก็จะทำให้เกิด hepatomegaly หรือตับนะครับ ตับบวมนะครับ spleno splenomegaly นะครับ หรือม้ามนะครับ ม้ามบวม ส่วนอันนี้ pancytopenia นะครับ เป็นการติดเชื้อใน bone marrow นะครับ ติดเชื้อใน bone marrow ก็จะทำให้ ก็จะทำให้ bone marrow เนี่ยไม่สามารถสร้างเม็ดเลือดแดงนะครับ ไม่สามารถสร้างเม็ดเลือดแดง ไม่สามารถสร้างเม็ดเลือดขาวนะครับ เดี๋ยวผมวาด macrophage ตรงนี้ ไม่สามารถสร้างเม็ดเลือดขาวนะครับ ไม่สามารถสร้าง platelet ได้นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย pancytopenia หรือ kala azar ครับ มีอีกชื่อหนึ่งคือ dum dum fever นะครับ dum dum fever dum dum นะครับ ก็จะทำให้เกิดอาการตามนี้นะครับ โอเค ต่อมาเรามาดูที่ hemoflagellate อันต่อไป คือ Trypanosoma ครับ Trypanosoma เนี่ยอันนี้มีอยู่สองสปีชีส์ที่สำคัญ เรามาดูอันแรกกันก่อนดีกว่าว่า Human African Trypanosomiasis นะฮะ Human African Trypanosomiasis อันนี้ก็อย่างที่ชื่อบอกนะครับว่าเราจะพบได้นะครับในแอฟริกานะครับ มีอยู่สอง sub species นะครับ แต่ว่า sub species ที่ทำให้เกิด Human African Trypanomo Trypanosomiasis นะครับ คือ Trypanosoma brucei นะครับ ตามนี้จะทำให้เกิดโรคเหงาหลับนะครับ เหงาหลับนะครับ ก็คือ African Sleeping Sickness นะฮะ ติดเชื้อนะครับ มีเวกเตอร์ผ่านแมลงวันที่ดูดเลือดนะครับ หรือว่าเราเรียกว่า tsetse นะฮะ ในการขั้นตอนการติดเชื้อเนี่ย ขั้นแรกเราก็จะมีการบวมนะครับของของ lymph node นะครับ บวมของ lymph node อันนี้เนี่ยเรามีอีกชื่อหนึ่งว่า Winter Bottom Sign ครับ แต่ว่า Winter Bottom Sign เนี่ยก็จะเป็นการบวมของ lymph node ต่อมาเนี่ยเมื่อ Trypanosoma brucei นะมันมันขยายตัวนะครับ amastigote ขึ้นไปถึงสมองก็จะทำให้เกิดสมองบวมนะครับ แล้วก็จะทำให้มีอาการเหงาหลับตามชื่อของโรคเหงาหลับ sleeping sickness นะครับ พอหลับแล้วแต่ไม่ตื่นก็จะทำให้ mortality rate สูงนะครับ ก็คืออัตราการการเสียชีวิตสูงกัน รูปร่างของ Trypanosoma เนี่ยก็จะมีรูปร่างที่คล้ายๆกับ promastigote แต่จะมี promastigote ของ Leishmania นะฮะแต่ว่าจะมีความหยึกหยุยหยึกหยุยมากขึ้นหน่อยนะฮะ ผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไง แต่มันหยึกหยุยหยึกหยุยหยึกหยุยอย่างเงี้ย โอเค แล้วก็จะมีนิวเคลียสกับ kinetoplast เหมือนกัน ต่อมาครับ American Trypanosomiasis หรือว่าเอ่อเป็นเชื้อโรคเชื้อที่เรียกว่า Trypanosoma cruzi นะครับ Trypanosoma cruzi เราจะมีเราจะพบได้เลยว่าในตัวรูปร่างของเชื้อเนี่ยมันจะเป็นตัว C นะครับ ตัว C อย่างนี้เลยนะครับ เราให้จำว่า cruzi เนี่ยก็คือจะเป็นตัว C นะครับทำให้เกิดเชื้อ ทำให้เกิดอาการโรค American Trypanosomiasis นะฮะ อาการที่เป็น American Trypanosomiasis เนี่ยก็คือ Chagomas นะครับ Chagomas เป็นการบวมนะครับในบริเวณที่ถูกไอตัว kissing bugs เนี่ยกัดนะฮะ เป็นการบวมนะครับ inflammation อีกอาการหนึ่งที่เป็นเหมือนกับ keyword ของ American Trypanosomiasis เนี่ยก็คือ Romaña sign นะฮะ Romaña sign อันนี้ก็จะเป็นการบวมนะครับของเอ่อของเอ่อ eyelids นะครับ หรือว่าลูกตานะฮะ มันก็จะมีอาการอย่างนี้ สมมติว่านี่เป็นลูกตา มันก็จะมีการบวมลงมาอย่างนี้ อันนี้เป็น Romaña นะฮะ eyelids inflammation โอเคครับ เพื่อเป็นการสรุปแล้วก็ได้พูดพูดถึงเอ่อ Mastigophora นะครับ ซึ่งเป็น flagellates นะครับ มันมี intestinal intestinal Mastigophora Giardia อะไรพวกนี้นะฮะ มี urogenital นะครับ Trichomonas แล้วก็มี hemoflagellates นะครับ ก็คือเป็น flagellates ในเลือดนะฮะ มี Leishmania กับ Trypanosoma นะครับ ก็สำหรับสรุปสั้นๆวันนี้เนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวในวิดีโอต่อไปเนี่ยเราก็จะพูดถึง Sarcodina หรือว่าอะมีบากันนะครับ โอเค ถ้าเกิดมีคำถามอะไรสามารถถามมาในคอมเมนต์ได้ตลอดนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับ แล้วก็หวังว่าจะได้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ